วันนี้พามาชมเจ้า Ducati Scrambler 1100 นะครับ ผมเรียกมันว่า Ducati Scrambler นะครับ เพราะมันมีความที่ ถ้าพูดถึงเทียบกับตัว Scrambler 400 800 แล้วก็ 1,100 อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าใครเคยมีโอกาสได้คร่อมทั้งตัว Scrambler 400 ที่เป็นเครื่องยนต์ 400 DC 800 ที่เป็นตัวเริ่มต้นเลย เริ่มต้นในนี้คือตัวที่มาตัวแรกเลย 400 ค่อยตามมาทีหลังนะ 400 กับ 800 จะเป็นไซส์เดียวกัน ที่มันจะเล็กๆ บางๆ เพียวๆหน่อย แต่พอมาเป็น1,100นะครับ มันจะมีความบึกขึ้นมา ดูในรูปมันเหมือนหน้าตาเหมือนกัน แต่ถ้าเห็นขันจริงจะรู้สึกว่ามันใหญ่กว่ากันนิดนึง แต่อยากจะบอกว่า1,100พูดแล้วเหมือนโม้ ผมว่าขับง่ายกว่า 400 และ 800แม่เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเลยมาเทียบสัดส่วนให้ชมกันก่อนนะครับ ผมสูง 168เซนติเมตรนี่ ตำแหน่งขาผมว่าก็ใกล้เคียงละ800 400 1,100เนี่ย แต่โอเคตัว1,100มันจะอ้วนกว่า บึกกว่ารู้สึกว่าแบบเบาะใหญ่กว่านุ่มกว่า แต่ถ้าดูที่ตำแหน่งขาเนี่ยผมสูง 168เซนติเมตรนะครับ ก็ อุ้มเท้าถึงอะโดยปกติคำว่าตัวพัน ไม่ต้องรถสปอร์ตเอาแค่ naked ผมก็จะมีความแบบขย่งขย่งนิดนึงแต่เนี้ยดูดีๆ ส้นเท้าผมเกือบถึงนะครับ เอาขาขวามาแตะบนเบรก ส้นเท้าก็ถึงพื้นเลยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ด้วยความที่สไตล์รถมันเป็นทรงของตัว tracker ที่แบบอารมณ์แฮนด์ก้างๆแบบใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยมันบังคับง่าย แล้วก็รถมันวาง balance ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งมาดูกันต่อดีกว่า บางคนจะมองว่า อุ้ย1,100เนี่ย มัน ใหญ่มันขับยากหรือเปล่ามันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วผมอยากจะบอกว่ามันมีอย่างหนึ่งคืออะไรไหมบอกตรงๆ ผมมีความรู้สึกว่าดูคาติเหมือนกัก 400 กัก 800 แล้วมาใส่เต็มใน1,100ถามว่าผิดปกติไหม ก็ ผมว่าในแบรนด์รถเกือบทุกรุ่นจะเป็นอารมณ์นี้ที่ว่าเอ้ยหน้าตาเหมือนกันมิติเหมือนกันแต่พอเรามาขับ1,100เนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบมีความละเอียดอ่อนที่แบบว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะมาเต็มการเซตช่วงล่างสไตล์เครื่องยนต์ความแรง ระบบช่วยเหลือการขับขี่มันจะมาเต็มกว่า ก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันเครื่อง1,100มันตัวใหญ่กว่านะเอาง่ายๆเลยใครเคยขับ Scrambler อยู่นะครับ จะหงุดหงิดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนี่ยถ้ามาดูในตำแหน่งเนี้ยทั้ง 400 ทั้ง 800 ในตัว gen แรกๆเนี่ยมันจะมีสายเบรกนะครับ สายไฮดรอลิกอ่ะ ในตัวลายผลิตแรกๆ มันจะพาดบังไอตัวเรือนไมล์เลย จนทำให้คนหงุดหงิดนะครับแม่จะมองไมล์นะครับ มันจะเห็นสายเบรกนะบังอย่างนี้ แต่ตัว1,100ก็จะทำโค้งนะแต่ใน gen ใหม่เนี่ยตัว800เนี่ยเขาก็จะทำหลบอย่างนี้เลยนะ มันก็เป็นรายละเอียดที่แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย ซึ่ง มันก็จุดหนึ่ง มาดูกันในตัว1,100ก่อน ว่าอะไรล่ะที่เป็นตัวที่ผมว่า มันเป็นเสน่ห์ในรถรุ่นนี้เลยนะ นั่นคือเครื่องยนต์ณปีนี้ 2022 นะที่ผมถ่ายอยู่ อยากบอกว่าเครื่องบล็อกเนี่ย หาขี่ในดูคาติรุ่นอื่นไม่ได้แล้ว นั่นคืออะไร เครื่องบล็อกนี้คือเครื่องบล็อก Desmodue 1100 DC นะครับ ที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ใน Monster 1,100 แม้กระทั่ง Multistrada 1,100 ก็จะเป็นเครื่องเนี่ยหรือที่เรียกง่ายๆ หรือคือเครื่องยนต์แคมเดี่ยว ปัจจุบันเนี่ยรถส่วนใหญ่ ถ้ารถสปอร์ตก็จะเป็นพวกตระกูล V4 ขับโซ่ละคือขับราวลิ้นด้วยโซ่แล้วไม่ใช่เครื่องสายพาน คือนั่นคือเรื่องตัวเครื่องรถสปอร์ต ในตัวเครื่อง Naked ก็จะเป็นเครื่องตัว Desmo 4 Valve หรือว่าตัว Testastretta 11 องศานะครับ ที่จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งแต่ตัวเนี้ยเป็นเครื่องยนต์แคมเดี่ยวที่ณปัจจุบันมันเหลือแค่ในตัว Scrambler 1100 เท่านั้น บางคนก็คงจะอ๋อ มันก็คงเหมือนอารมณ์ 800 แต่แรงขึ้นหรือเปล่า ส่วนหนึ่งคือจริงๆ 800 มันก็แรงมากๆแล้วนะ แต่ 1,100 เนี่ยมันแรงขึ้นอีก แต่มันแรงแบบ smooth และนุ่มนวล ด้วยความที่เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ ตัว Twin Spark นะครับ Twin Spark คืออะไร รถเนี่ยมี 2 สูบ สูบหน้ากับสูบตั้ง สูบนอนกับสูบตั้งนะครับเนี่ย สูบนี้แล้วก็สูบเนี่ย สังเกตนี่คือปลั๊กหัวเทียน ถ้าไปดูใน 800 400 จะไม่เห็นปลั๊กนี้ จะเห็นแค่ปลั๊กในฝั่งนู้นอย่างเดียวที่ 1 สูบจะมีแค่หัวเทียนเดียว แต่เนี้ย1สูบจะมี 2 หัวเทียน มันเลยได้ความ smooth เสน่ห์ของตัวเครื่องบล็อกเนี่ยในเครื่อง1,100นะถ้าใครมีโอกาสได้ขับในยุคตั้งแต่ gen ผมว่าตั้งแต่สมัยคาร์บูเรเตอร์หัวฉีดยุคแรกๆ หรือแม้กระทั่งเอาใกล้เคียงที่สุดที่ ในรถ 10 ปีเนี่ยนั่นคือ Monster 1,100นะที่พอใครลองขับอ่ะไม่ต้องขับทางไกลนะ เอาแค่ขยับเดินหน้าไปแค่ 5 เมตรนะแล้วเปรียบเทียบกับ ซีรีส์น้องเล็ก ในรุ่นเดียวกัน อย่างแต่ก่อนมันจะ Monster 1,100 Monster 796 ใช่ไหมครับ หน้าตาเหมือนกันเลย มิติรถเท่ากันเลย แต่ feeling ขับก็จะต่างกัน คือเครื่องยนต์ตัวนี้มัน smooth มาก แล้วก็ มันมี character ที่ผมว่ามันไม่เหมือนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ๆ หรือบล็อกอื่นในดูคาติยุคปัจจุบัน อย่างที่บอกว่าปัจจุบันมันจะเป็นเครื่อง4 cam หมดละ หรือ cam คู่ แต่พอมันเป็นเครื่อง cam เดี่ยวเนี่ย character ของเครื่องบล็อกนี้คืออะไร กำลังมาในรอบต่ำต่ำแค่ไหนมาตั้งแต่เดินเบาออกตัวเลย ในรถดูคาติทุกคนจะทราบดีคือดูคาติมันคือรถสปอร์ตอะกำลังมักจะมาในช่วงรอบกลางกับรอบปลาย แม้กระทั่ง DVT ผมว่ามันก็ยังมากลางกับปลายนะที่แบบเราต้องเปิดตัวไปนิดนึงในบางรุ่นในยุคตัวหัวฉีดแรกๆมีการกระตุกกระตุกกระตุกนิดหน่อย ต้องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วโดดออกไปเลย มันจะไม่เป็น feel ที่แบบอารมณ์เนี้ย แค่ไม่ต้องเปิดคันเร่งนะ แค่ปล่อยคลัตช์นะเราจะรู้สึกเลยว่ากำลังมันมาตั้งแต่พันรอบเลยดีกว่า ซึ่ง character เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเครื่องบล็อกอื่น เครื่องบล็อกอื่นเนี่ยมันจะลากได้มากกว่านี้ เอาว่ามันแรงกว่านี้เพราะว่ามันเคี่ยนได้มากกว่า มันไปได้มากกว่า แต่นั่นคือเครื่องตัว4 cam ใน Diavel ในตัว V4 หรือหลายๆรุ่นเนี่ยที่กำลังมาในรอบกลางรอบสูงที่ผมบอกนะ แต่ตัวเนี้ยมันมาในรอบต้นกับรอบกลาง ปลายมันลากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่อง cam เดี่ยวมันมีข้อจำกัดเรื่อง การลากรอบที่มันจะลากสู้ cam คู่ไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยตัวนี้แหละที่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยที่ผมมีความรู้สึกว่า ต้องลองขับอ่ะ จะเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนมันออกไปแบบเหมือนแน่นๆ นุ่มๆ แล้วก็ขับง่าย ไม่ดับง่าย ผมว่า 800เนี่ยยังมีอารมณ์อาการกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ แต่พอเป็น1,100เนี่ยมันแทบจะปล่อยคลัตช์แล้วเดินตัวออกไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดคันเร่งเลยนะครับ ฟังเสียงกันเลยดีกว่า แม้กระทั่งเสียงเนี่ย อันนี้คือท่อเดิมนะครับ ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นลูกเลยนะ คือด้วยความเป็นลูก 1,100 ซีซี 2 สูบอะ ลองไปสตาร์ท 800 สตาร์ท 400 ก็จะเป็นเสียงอารมณ์ที่มันเหมือนค่อยลงไป อารมณ์เหมือน Panigale เลยที่ Panigale จะมี 959 จะมี 1299 หรือว่า 899 1199 เนี่ยไปสตาร์ทเครื่อง 1,200 กับสตาร์ทเครื่อง 800 เสียง feel เครื่องเนี่ยก็จะต่างกัน แต่อันนี้ก็ชัดเจนแหละ อันนี้จะแบบ ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยท่อเดิมแบบมีความแบบ ขี่แล้วอารมณ์มาเต็มโดยที่มันไม่ได้ดังมาก แต่มันมีความแบบ นุ่มและทุ้มมากๆนะครับ ต่อมามาดูที่เครื่องยนต์บล็อกนี้อีก เครื่องบล็อกอื่นที่ผมบอกอะส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำหมดละ บางคนก็บอก เอ้ยก็ดีดิพี่คนไทยเนี่ยจะชอบเครื่องระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเพราะว่าเมืองไทยมันอากาศร้อนอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่อยากจะบอกว่าผมว่าเสน่ห์ ของรถรุ่นเนี่ยมันคือ air cool air cool คืออะไร ถ้าดูข้างหน้ามันไม่มีหม้อน้ำเลยนะครับ มันมีแค่แผง oil cooler อยู่แค่นี้ เนี่ยแผงแค่นี้นะครับเนี่ยแผงแค่นี้ มันไม่ได้เป็นหม้อน้ำใหญ่ๆ มันไม่มีหม้อน้ำมันระบายความร้อนเนี่ย oil cooler เอาน้ำมันเครื่องเข้ามาเลี้ยงในแผง oil เนี่ย แล้วก็โกกด้วยลม แล้วก็มีครีบเครื่อง ถ้าดูดีๆมันจะมีครีบเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเห็นไม่ชัด เพราะมันจะหลบโดนสายพานบังนิดนึง แต่ตัวเนี้ยก็คือลมมันจะผ่าน คือเอาง่ายมันเราไม่ต้องมานั่งยุ่ง ไม่ต้องมานั่งจัดการเรื่องเอ้ยน้ำรั่วไหมน้ำหล่อเย็นขาดไหม อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วบางคนจะงงว่า เอ้ยแล้ววิ่งเมืองไทยมันจะมีปัญหาไหมว่าความร้อนเอ้ยความร้อนมันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้า ขับไปเรื่อยๆ ยิ่งไกล ยิ่งมีลมโกกเครื่อง ยิ่งไม่มีปัญหา ถามว่าแต่จริงๆผมยังไม่เคยเจอ Scrambler นะจอดทิ้งไปครึ่งชั่วโมงอะความร้อนมันยังไม่ขึ้นเลยนะ เอาว่าระบบจัดการความร้อนในเครื่องบล็อกเนี่ยมันนิ่งมากเพราะว่าดูคาติไม่ได้ใช้เครื่องอารมณ์นี้มาปี 2 ปีนะครับ ใช้เครื่องอารมณ์เนี่ยก่อนเครื่องบล็อกใหม่คือใช้เครื่องบล็อกเนี่ยมาหลายสิบปีเลยนะครับ แต่พัฒนามาเรื่อยๆจนแทบจะเรียกว่าเป็น gen สุดท้ายแล้วมึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เปลี่ยนเป็นเครื่องแคมคู่หมดละ โอ้เสียงเครื่องมันได้อารมณ์จริงๆ แล้วจะ ใครคืออาจจะพูดแล้วมันฟังอาจจะไม่ get ภาพนะ แต่ผมบอกได้เลยว่า ใครไปลองขับตัวเครื่อง1,100ของ Box Scrambler ตัวเนี้ย ขับแล้วชอบทุกคนผมพูดได้เลย มันเป็นเครื่องยนต์ที่ผมว่าตอบโจทย์สายถนนที่สุดเลยนะ เอาไปลงสนามหรือไปแต่งแรงอาจจะไม่แรง แต่มันได้อารมณ์ที่ อยู่ในย่านกำลังมันมาในย่านการใช้งานที่มันใช้ก็ว่ามันกำลังสนุกเลย เครื่องยนต์มารอบต่ำนะครับ รอบต่ำกับรอบกลาง ต่อมาตัดเรื่องเครื่องยนต์ มาดูอย่างอื่นกันต่อ ช่วงล่าง อยากบอกว่า โช้คหน้าก็เป็น upside down บางคนก็งงว่า เอ๊ะ มันก็เหมือน Scrambler 800 หรือเป็น upside down เหมือนกันหรือเปล่า ตัวเนี้ยใช่ upside down เหมือนกันแต่ทั้งหน้าและหลังในตัว1,100เป็น fully adjust ในตัว 400 800 400 ผมรู้สึกว่าจะปรับได้ 400 กับ 800 จะปรับได้แค่ตัว preload หลังหรือระยะยุบตัวของโช้คหลังอย่างเดียว โช้คหน้าปรับอะไรไม่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยจะปรับได้เลยทั้ง compression ทั้ง rebound ทั้ง preload นะครับ ก็คือความหนืดยุบตัว ความหนืดคืนตัว แล้วก็ระยะยุบตัว คือปรับได้หมดทั้งหน้าและหลังเลยคือ เราน้ำหนักเยอะ เราอยากบรรทุกโหลดเยอะ มีคนซ้อนบรรทุกของอะไรมากมายเนี่ย อยากบอกเลยว่าปรับได้หมด แต่จากที่ผมลองไปขับเนี่ย ขับคนเดียวน้ำหนักผม 70 กิโลกรัมโช้ค standard ในตัว Scrambler 1,100 ที่เซตออกมา feeling โคตรดี feeling มันดีแบบได้ความแบบหนักแน่นคือรถมันแรงนะครับ เปิดไปเลย ช่วงล่างมันเอาแรงม้าอยู่ โดยที่รถไม่มีอาการแบบอุ๊ย แบบเป๋ๆเลยว่ารู้สึกว่าเอ้ย มีการเขาเรียกว่ามีความประมาทที่ช่วงล่างไม่แน่นนะรถบางคันเนี่ยแรงแรงแรงแต่ช่วงล่างเอาไม่อยู่ รู้สึกแรงแต่จริงๆอ่ะถ้าดูเวลาอย่างไฟแดงต่อไฟแดงอาจจะช้ากว่าด้วยแต่เนี่ยมันจะกระโดดออกไปปึ้ง แล้วก็ออกไปอย่างนุ่มนวลเลย บางคนจะบอกว่า1,100มันคือแรงกว่า 800 เลยที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิป ใช่มันแรงกว่า แต่จุดที่ผมว่า ถ้าลองขับแล้วจะรู้เลยว่าตัวความแรงนั้นเป็นแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยในตัว Scrambler 1,100 เลย ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยคือเรื่องของ character ของเครื่องยนต์ที่ผมเล่ามารวมถึงช่วงล่างนะครับที่ อย่าง 400 800 ผมว่ามันก็ต่างนะ แต่อาจจะต่างกันไม่มาก แต่จาก 800 เป็น 1,100 อ่ะผมว่ามีความต่างอย่างชัดเจน อย่างที่บอกว่าผมว่าดูคาติอ่ะ ทำ1,100ออกมาแบบไม่กักเลย เพราะว่าเขาไม่มี Scrambler พันเขาเรียกว่า 2,000 หรือ 1,500 หรือ 1,800 นะ คือนี่คือใหญ่สุดของตัว Scrambler ละ ราคามันก็ต่างกัน ป้ายแดงก็ต่างกันเกือบเท่าตัวนะ ระหว่างตัว 1,100 กับ 800 มันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัว 1,100 ที่มันมาเต็มจริง ๆ แล้วสังเกตว่าในช่วงปี 2 ปีเนี้ย Scrambler 1,100 ออกหนังหลายเรื่องเลยนะ <laughs> เราจะเห็นว่าออกเห็นอยู่ในหนังอะหนังลงหลายเรื่องทั้งที่มันมีโควิด แต่เราก็จะเห็นเฉียวๆนะครับ อยู่หลายเรื่องเลยอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ เอ๊ะก่อนจะไปนะครับ พูดถึงตัวระบบนี้อีกนิดนึง ตัวเนี้ย เห็นเหมือนเป็นรถเขาเรียกทรงคลาสสิกเหมือนไม่มีระบบอะไร แต่อยากบอกว่าใน segment ตัวเดียวกันใส่เทคโนโลยีที่จัดเต็มที่สุดในช่วงปีนั้นๆที่มันออกมานะครับ นั่นคืออะไรมี Cornering ABS ด้วย เอาว่ารถระดับเนี้ย ABS เนี่ยกระจอกแล้วมีเป็นเรื่องมาตรฐานแล้ว Traction Control ก็มีเป็นเรื่องปกติ แต่อันเนี้ยมีขั้นกว่าตรงที่ว่ามี Cornering ABS ด้วย กรณีที่เรา lean โค้งมา มีอะไรตัดหน้าแล้วเรากำเบรกกระทันหัน ABS จะทำงานไม่เหมือนรถตั้งตรงนะครับ มันเลยทำให้เนี่ยระบบความควบคุมเขาเรียกว่าระบบช่วยเหลือขณะที่ฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ มันจะช่วยเรา อย่างที่บอกก่อนที่สัญชาตญาณเราจะทำงานซะอีก มันก็เลยเป็นรถที่ผมว่าใส่มาจัดเต็มแล้วแหละสำหรับตัว Ducati Scrambler 1,100 นะครับ วันนี้ก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับเจ้าตัวในจีมีนี่คันหนึ่งด้วย อันนี้จะเป็นตัวล้อซี่นะครับ สังเกตว่าเนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับ แต่ตัวเนี้ย จะเป็นล้อซี่ ก็ได้ความคลาสสิก แต่ระบบเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกัน พื้นฐานคือเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็คือ สังเกตว่าจะได้เรื่องตัวล้อซี่นะครับ จะมีความเป็นโครเมียมมากกว่า ตัวเนี้ยคอท่อจะเป็นคอท่อเงามาเลย คอท่อเงาชุบโครเมียมนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นคอท่อแบบเคลือบสารกันสนิมสไตล์รถสปอร์ตนะครับ มันก็จะเป็นคมอารมณ์คนละ character กันก็อยู่ที่เราชอบเราชอบสไตล์ไหนอะไรยังไง ก็ใครที่สนใจอยู่ อยากบอกว่าป้ายแดงนี่ประมาณ 500,000 นะ มือ 2บอกได้เลยว่า อยู่ช่วงประมาณ 300,000 บวกลบเท่านั้นเอง อยู่ที่สภาพอยู่ที่ของแต่งอยู่ที่อะไรนะครับ หาอยู่ลองมาดูได้ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ก็ ลองมาดูผมว่า ใครที่ชอบรถสไตล์นี้อยู่ ลังเลระหว่าง 800 กับ 1,100 ถ้างบไม่ใช่ปัญหา ผมบอกได้เลยว่าเล่น 1,100 คือจบ แต่ถามว่า 800 เล่นได้ไหม 800 ก็เล่นได้ 800 มันเป็นรถที่ผมว่ายอดฮิตนะเพราะด้วยความราคามัน soft แล้วก็มันได้ความดีไซน์ที่คล้ายกัน แต่ถ้าเกิดต้องการ performance ต้องการระบบหลาย ๆ อย่างได้อารมณ์ 1,100 มันจัดเต็มกว่า พอสมควรเลย แม่ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับสำหรับคนที่อยากดูราคารายละเอียดเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันราคา2คันนี้มันเท่าไหร่มันไม่เท่ากัน เพราะว่า มือสองอะเลขไมล์สภาพมันต่างกันครับ อยากดูราคาณปัจจุบัน เพราะว่าคลิปนี้มันน่าจะอยู่ไปตลอด แล้ว2คันนี้มันอาจจะไม่อยู่ละ แต่นะอีกปีหน้าอีก 2 ปีข้างหน้าคุณอยากดูหา Scrambler 1,100 มาขับเล่น ลองเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากคุณจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาเขา Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ราคาจะมีอัปเดตอยู่ตลอดมีรถเข้าใหม่ตลอดเวลานะ ไม่ได้มีแค่Ducati Scrambler 1,100อย่างเดียว มีทุกรุ่นในตลาดไม่ว่ารถญี่ปุ่น อิตาลี รถยุโรป รถเยอรมัน เอาว่ามีให้เลือกหมด วันนี้เรื่องราวโดยประมาณ และไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตัดจบนะครับ